น้องครับน้องครับ จะไปไหนเหรอครับ เราจะไปทำงานจ้ะ มาคนเดียวเหรอครับ ใช่ค่ะ พี่ก็มาคนเดียวเหมือนกันเลยครับ ยืนคนเดียว มันเดียวได้ หากได้เธอมายืนข้างกายก็คงดีค่ะค่ะ อุ๊ย บ้า น้องมีโทรศัพท์ไหมครับ มีค่ะ ว่าจะยืมโทรศัพท์หน่อยครับ โทรศัพท์เราเสีย เสียดายที่ไม่มีเบอร์เธอ ผักผัก บ้าไปแล้ว วันนี้แดดแรงนะคะ อืม ก็แรงนะคะ แสงแดดอาจจะร้อน แต่ถ้าเจอเราอ้อน เธอจะรัก ค่ะค่ะ